ตัวหน้าจอตัวนี้นะครับเป็นแบบ Oled นะ แล้วก็สีดำเนี่ยดำค่อนข้างสนิทเลยนะครับ สวยจอสวยมากๆนะครับเนี่ย คือราคานี้ได้จอขนาดนี้ผมว่าโอเคแล้วนะครับ ในส่วนของเจ้าตัวการสัมผัสหน้าจอนะครับ ก่อนจะไปเข้าเมนูนะผมให้ดูนิดนึงนะฮะ จอสวยมาก แล้วก็เนี่ยครับ การทัชสกรีนเนี่ยค่อนข้างที่จะลื่นตามมือเลยนะครับ โอ้โห นี่ครับเพื่อนๆ สวยมากครับ จอสวยจริงๆนะฮะ นี่ครับ
Now I done grew up around some people living their life in bottles. Granddaddy had the golden flask, backstroke every day in Chicago. Some people like the way it feels, some people want to kill.
สวัสดีครับชาว MP ทุกท่านนะครับ วันนี้ทางช่อง EP ของเรานะครับ ก็มีรีวิวมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมได้เอาเจ้าตัวนะครับ Xiaomi นะครับ Mi Watch นะครับ ตัวนี้นะซีรีส์ S1 Active นะครับ ไปใช้งานมาเรียบร้อย แล้วก็ใช้งานทุกอย่างนะครับ แล้วก็เอามารีวิวให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับเผื่อใครสนใจอยากจะได้สมาร์ทวอทช์ดีๆสักเครื่องหนึ่งคุณสมบัติครบๆแล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ มาดูกันนะครับเรือนนี้ผมว่าตอบโจทย์คุณแน่นอนนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็หลังจากที่ผมนะครับ แกะกล่องแล้วก็พรีวิวไปแล้วนะครับ วันนี้นะครับ ผมเอาไปใช้งานนะครับ จริงแล้วก็เอามานะครับ แนะนำแล้วก็บอกกันดีกว่านะครับ เหมือนมาเล่าให้ฟังดีกว่านะครับ ว่าเจ้าตัวนี้มันเป็นยังไงแล้วก็เหมาะกับการใช้งานในระดับไหนนะครับ โอเคครับ ตัวนี้ครับที่ผมใส่อยู่นะครับ ตัวนี้นะ ก็เบื้องต้นเนี่ยตัวเรือนเนี่ยทำจากอลูมิเนียมนะครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ วัสดุเนี่ยถามว่าโอเคไหมผมว่าโอเคมากนะครับ เนื่องจากงานประกอบเขาค่อนข้างเนี้ยบนะครับ แล้วก็ราคาเนี่ย ผมซื้อมา 2,000 กว่าบาทนะครับ 2,000 3,000 กว่าบาทไม่เกินนี้นะครับตอนนี้หาซื้อได้เลยนะ แต่ราคาเต็มต้องบอกก่อนว่า 4,900 นะครับ เราก็นะครับมีจัดโปรมีอะไรเงี้ยเราก็ไปซื้อได้ในราคาไม่แพงบางทีนะครับ flash sale ในช่วงที่ peak ๆนะก็มีขายนะครับนะโอเค เรามาเข้าการรีวิวกันเลยดีกว่านะครับตัวนี้ผมบอกเพื่อนๆแล้วนะครับ ตัวเครื่องทำจากอลูมิเนียมนะครับ สายตัวนี้นะเดี๋ยวผมถอดให้ดูก่อนนะครับ สายตัวนี้เป็นสายยางนะครับ แต่ว่าค่อนข้างทนแล้วก็เรียบหรูดีนะครับ เป็นยางแต่ว่าผมว่าดีนะ มันทนน้ำแล้วก็สามารถที่จะเอาไปเล่นออกกำลังกายอะไรได้นะครับ ถ้าเป็นสายหนังเนี่ยมันอาจจะเก็บกลิ่นที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เวลาที่เอาออกกำลังกายแล้วนะครับ หนังเนี่ยมันจะซับเหงื่อไม่ค่อยดีนะครับ สู้ตัวนี้ไม่ได้ก็คือตัวนี้หลักๆเป็นยางเราล้างน้ำได้เลยเพราะมันกันน้ำอยู่แล้วนะครับ สบายๆเลยตัวเครื่องนะครับ ลองมาดูนะนี่ครับ งานประกอบดีมากครับเพื่อนๆนะตัวนี้นะงานประกอบดีมากนะครับตัวเครื่องนะครับเป็น อย่างที่บอกนะเป็นอลูนะครับแล้วก็งานประกอบค่อนข้างดีมากๆส่วนสายนะครับสายตัวนี้อย่างที่บอกนะครับก็เป็นยางนะ แล้วก็จะมีเขี้ยวตรงนี้นะครับมี นะฮะ มีเขี้ยวด้านล่างตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีตัวรัดตัวนี้นะครับ2อันนะก็แน่นหนาดีครับเวลาใส่นะครับกระชับกับมือเลยนะครับเวลาสายที่เป็นหนังนี่ดีอย่างหนึ่งคือเวลาคุณไปออกกำลังกายนะครับมันจะนะครับถอดออกมาล้างได้เลยเลอะเหงื่อเลอะอะไรนะครับเต็มที่เลยนะครับตัวนี้ค่อนข้างดีมากๆนะครับ ตัวหน้าจอกระจกนะครับค่อนข้างทนทานนะเป็นกระจก sapphire นะครับก็เหมือนนาฬิกาทั่วไปเลยนะครับกันรอยขีดข่วนกันอะไรได้หมดเลยตัวนี้ผมใส่ใช้งานผมไม่ติดฟิล์มด้วยนะเนี่ยเพื่อนๆลองดู มันค่อนข้างที่จะทนรอยขีดข่วนแล้วก็ แต่ไม่ใช่เอาไปแบบ ถูลู่ถูกังแบบเอาไปลงหินเอาไปลงทรายนะก็คือใช้งานปกติผมว่าไม่ต้องติดกระจกนะครับ แต่ถ้าใครอยากจะติดกระจกกันรอยติดฟิล์มกันรอยก็ได้นะครับถ้าเกิดจะ protect มันนะแต่ผมไม่ค่อยชอบเพราะว่าผมชอบการสัมผัสที่แบบโอเคแบบนี้มากกว่านะครับก็ลองคิดกันดูนะครับในส่วนน้ำหนักของเจ้าตัวนี้อยู่ที่แค่36กรัมเองนะไม่รวมสายนะครับนะ36กรัมไม่หนักนะครับ แล้วก็ในส่วนของการใส่นะครับกับข้อมือนะเดี๋ยวผมใส่ให้ดูนะครับก็ ตัวเนี้ยน้ำหนักมันน้อยด้วยนะครับแล้วก็เป็นสายยางเนี่ยผมชอบมากนะครับตัวนี้นะเดี๋ยวผมลองใส่ให้ดูนะฮะลองใส่จริงนะครับก็คือกระชับกับข้อมือดีนะครับนี่ฮะใส่แล้วเป็นอย่างนี้นะครับนี่ครับ ก็ถามว่าเวลาใส่ใช้งานจริงผมว่าโอเคนะ ไม่ว่าจะเป็นโหมดกีฬาเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกทีนะครับนะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยมันมี GPS ด้วยนะครับเป็นแบบ Dual Band ด้วยนะครับก็ราคานี้หาที่มันมี GPS แบบนี้นี่ค่อนข้างยากแล้วนะครับนะแล้วก็บลูทูธตัวนี้นะครับอยู่ที่เวอร์ชัน 5.2 นะครับแล้วก็รองรับ Wi-Fi 2.4 ด้วยนะครับ ในส่วนของ GPS เนี่ยผมว่าแม่นยำนะครับใส่ออกกำลังกายเนี่ยสบายๆตัวนี้มีรองรับ NFC ด้วยนะครับเพื่อนๆโอ้โหครบเลยนะครับก็คือฟีเจอร์หลักๆค่อนข้างที่จะให้มาค่อนข้างเต็มนะครับในราคาที่จับต้องได้นะครับไม่แพงมากไปนะครับตัวนี้นะผมว่าดีมากๆนะครับคือเอาง่ายๆนะก็คือเหมือนกับเพื่อนๆใส่แล้วเหมือนซื้อมาเรือนละ10,000 กว่าบาท แต่เราซื้อมาหลักพัน นะครับก็เวลาใส่นะครับเนี่ยฮะอย่างนี้นะครับก็กระชับกับข้อมืออย่างที่บอกคือตัวล็อกมันมี2อันใช่ไหมครับก็เราก็เอาไว้ตรงนี้อันนึงแล้วก็เลื่อนออกมาให้มันกระชับกับมือตรงนี้อันนึงนะครับแล้วแต่ใครข้อมือเล็กข้อมือใหญ่ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ในส่วนโอเค ในส่วนของตัวเครื่องประมาณนี้นะครับ แล้วก็การใช้งานเป็นยังไงนะครับ เริ่มจากการแจ้งเตือนก่อนนะครับ เดี๋ยวผมต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่าเพื่อนๆต้องไปโหลด MI Fit มานะครับ ก็คือไปโหลดนะครับจากตัวแอปพลิเคชัน แล้วแต่นะถ้า App Store หรือว่า Play Store ก็โหลดได้เลยนะครับ โหลดได้เลยนะฮะก็เป็นตัวนี้แล้วก็ sync กับโทรศัพท์ให้เรียบร้อยนะ sync ผ่านบลูทูธให้เรียบร้อยนะครับ จับคู่ให้เรียบร้อย แล้วก็ใช้งานนะครับตัวนี้นะครับ เวลาที่เรายกข้อมือขึ้นมาเนี่ย มันค่อนข้างที่จะค่อนข้างเร็วนะครับ จากแต่ก่อนที่ผมใช้มันจะมีตัวที่ผมใช้เนี่ย ตัวก่อนหน้านี้มันค่อนข้างช้า เวลาที่เรา จะดูนาฬิกานะครับ เหมือนมัน sleep mode อยู่แล้วเนี่ยเห็นไหมครับ พอยกขึ้นมาปั๊บมาเลยนะครับ เดี๋ยวลองดูนะ ปึ๊บมาเลยเห็นไหมครับ ค่อนข้างเร็วนะครับ ค่อนข้างเร็ว ก็คือ เดี๋ยวผมนะ1 2นี่ฮะ เสี้ยววินาทีครับ ค่อนข้างเร็วนะครับ การแจ้งเตือนนะครับค่อนข้างเร็ว ทีนี้เรามาดูในส่วนของเจ้าตัวโหมดต่างๆของเขานิดนึงนะครับ ตัวนี้ก็คือเข้าเมนูนะครับ ก็คือกดตรงนี้นะครับ ในส่วนของตัวหน้าจอตัวนี้นะครับ เป็นแบบ OLED นะ แล้วก็สีดำเนี่ยดำค่อนข้างสนิทเลยนะครับ สวยจอสวยมากๆนะครับเนี่ย คือราคานี้ได้จอขนาดนี้ผมว่าโอเคแล้วนะครับ ในส่วนของเจ้าตัวการสัมผัสหน้าจอนะครับ ก่อนจะไปเข้าเมนูนะผมให้ดูนิดนึงนะฮะ จอสวยมาก แล้วก็เนี่ยครับ การทัชสกรีนเนี่ยค่อนข้างที่จะลื่นตามมือเลยนะครับ โอ้โห นี่ครับเพื่อนๆ สวยมากครับ จอสวยจริงๆนะฮะ นี่ครับ ในส่วนของการตั้งค่าเราก็สไลด์จากข้างล่างขึ้นมานะครับนะตัวนี้นะครับเชื่อมต่ออยู่นะครับ ก็มันจะมีโหมดห้ามรบกวนนะครับ แล้วก็จะมีการแจ้งเตือนนะครับจะเอาแบบสั่นนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเป็นไฟฉายได้ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับแล้วถ้าเกิดเข้า setting ก็เข้ามาที่ตัวนี้นะครับ ตัวล่างสุดตรงนี้นะครับ ก็จะมีนี่ครับเพื่อนๆ เราสามารถที่จะเลือกเจ้าตัว นะครับ หน้าปัดนาฬิกาได้ค่อนข้างที่จะหลากหลาย นะครับ เดี๋ยวผมลองให้ดูสักอันหนึ่งตัวนี้นะครับ นี่ปึ๊บ นี่ฮะ สีดำสีสวยมากนะครับ ตัวนี้ผมโคตรชอบเลย สีสวยมาก นะครับ นี่ฮะ โอเค แจ้งเตือนเข้ามาบ่อยเหลือเกินนะครับ โอเคนะฮะ นี่นะครับ ทีนี้หลังถ้าเราจะนะครับใช้งานนะครับ เราต้องอย่างที่ผมบอก sync แอปให้เรียบร้อย เราสามารถที่จะตั้งการแจ้งเตือนได้ในทุกๆแอปพลิเคชันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Line Facebook IG หรือว่าจะเป็นYouTube อะไรต่างๆนะครับ รวมถึงข้อความแล้วก็ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่า เราใช้งานแทนโทรศัพท์ใช้งานได้ด้วยเพราะว่ามันมีไมค์ในตัวมีไมค์กับมีลำโพงในตัวนะครับสามารถที่จะรับสายแล้วก็คุยได้จากตรงนี้เลยนะครับก็จะมีโหมดนะครับ ใช้งานได้ทันทีนะครับนี่ฮะเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้โอเคอันนี้โหมดด่วนเดี๋ยวผมออกก่อนนะครับแป๊บหนึ่งนะนี่ ปึ๊บโอเคครับมา ทีนี้เราเข้ามาดูนี่ครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้ฮะผมไล่ให้เลยแล้วกันนะครับข้างบนผมใช้โหมดนะครับหนึ่งคือโหมดของการออกกำลังกาย โหมดการออกกำลังกายต้องบอกเพื่อนๆว่ามันมีเยอะมาก เป็นร้อยโหมดเลย เนี่ยครับ จะวิ่งจะว่ายน้ำจะเล่นเทควันโดจะโอ้โหเนี่ยครับเยอะมากเยอะมากนะครับก็สามารถที่จะเลือกใช้ได้นะครับแล้วก็ ตัวเนี้ยค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าความหลากหลายเนี่ยเขาโอเคอยู่แล้วนะครับตัวต่อไปนะครับมาดูกันหน่อยนะตัวนี้จะเป็นกิจกรรมที่เรามีอยู่นะครับแล้วก็ตัวนี้การนะครับนี่ฮะ สถิติต่างๆนะครับก็จะมีอัตราการเต้นของหัวใจ นะครับแล้วก็การนับก้าวอะไรต่างๆแบบนี้นะครับนี่ครับ อัตราการเต้นของหัวใจนะครับมันก็จะ คือถ้าจะดูละเอียดมันจะมีแอปพลิเคชันที่ sync กับตัว จะมีแอปพลิเคชันที่ sync เดี๋ยวผมขึ้นให้ดูด้วยนะครับก็คือตัวนั้นจะดู ค่อนข้างที่จะละเอียดเลยนะครับดูได้ครบทุกอย่างทุกโหมดเลยนะครับนี่ครับ อันนี้จะเป็นอัตราการเต้นของหัวใจนะครับแล้วก็นี่ครับมีการวัดค่าด้วยนะครับ นี่ครับตรวจวัดได้ทันทีนะครับ SpO2 นะครับตัวนี้โหค่อนข้างดีมากนะคือฟังก์ชันมันจะบอกว่ามันครบมากๆนะครับนี่ฮะตัวนี้นะครับเป็นการสำรวจการนอนนะก็คือผมจะบอกว่าผมใส่อาบน้ำด้วยนะคือมันกันน้ำอยู่แล้วนะครับอย่างที่ผมพรีวิวไปนะกันน้ำลึกได้นะครับแล้วก็กันละอองน้ำหรือว่ามันมี IP rate อยู่แล้วนะครับตัวนี้กันน้ำใส่เพื่อนใส่อาบน้ำใส่เล่นน้ำได้เลยไปว่ายน้ำไปอะไรใส่ใช้ได้เลยนะครับไม่ต้องห่วงนะโอเคต่อกันนะครับตัวนี้ เมื่อคืนผมนอนนะครับก็ถ้าจะดูเชิงลึกนะครับคือมันจะดูได้อย่างเงี้ยคือมันสรุปให้เราดูเฉยๆว่าโอเคการนอนคุณเป็นยังไงนะครับก็คือเป้าหมาย8ชั่วโมงโอเคตามเป้าหมายแต่ถ้าจะดูเชิงลึกคือเข้าไปดูในแอปพลิเคชันมันก็จะขึ้นบอกเลยว่าเฮ้ยคุณหลับลึกหลับตื้นยังไงนะครับคือหลับลึกก็คือเหมือนกับหลับแบบ ไม่มีอะไรรบกวนนะครับไม่มีการพลิกตัวไม่มีการนะครับลุกไปห้องน้ำหรือไม่มีการที่จะรู้สึกตัวตอนกลางคืนนะครับก็คือ growth hormone มันก็จะหลั่งเต็มที่นะครับในส่วนของการหลับลึกนะครับตรงนั้นจะดีมากๆนะครับตัวนั้นค่อนข้างละเอียดนะครับเดี๋ยวผมก็จะขึ้นให้ดูด้วยต่อไปนะครับในส่วนของการนอนเสร็จ ดูความเครียดก็ได้นะครับเพื่อนๆนี่ครับ วัดอัตราความเครียดได้ด้วยนะครับ มันจะมีอ่อนปานกลางแล้วก็สูง อันนี้คือวัดได้หมดเลยนะครับ ก็อย่างที่บอกคือดูในแอปได้เหมือนกันนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะครับ ก็ดูในแอปจะละเอียดกว่า นี่คือผมคร่าวๆให้ดูเฉยๆนะ เราเข้ามาดูได้ว่าช่วงไหนเราเครียดจัดเราก็เราทำอะไรอะไรเงี้ย เราดูได้หมดเลย ทีนี้การเป็นโหมดการหายใจนะครับ ตรงนี้ก็สามารถที่จะใช้งานได้นะครับ ค่อนข้างเยอะมากๆเลยเห็นไหมครับเพื่อนๆ อันนี้โหมดของผู้หญิงนะครับ เป็นรอบเดือนนะ โอเค อันนี้จะเป็น ตัวเขาเรียกว่าเป็นตัวเหมือนกับ Google Assistant นะครับ แต่ว่าตัวนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้ ยังไม่ได้ใช้นะครับ เลยขอข้ามนะครับ ในส่วนของตัวนี้จะเป็นการนะครับ รายงานอากาศสภาพอากาศฝนตกอากาศเป็นยังไงนะครับ ของแต่ละพื้นที่นะครับ ในส่วนตัวนี้สามารถที่จะลิงก์นะครับ แล้วก็สามารถที่จะใช้งานเจ้าตัวนี้เป็นตัวบังคับการเล่นเพลงการหยุดเพลงได้เลย นะครับ ตัวนี้นะ โอเคต่อนะครับ โหมดเยอะมาก ผมบอกเลยเนี่ยมาถึงแล้วนะครับโทรศัพท์นะครับ ทีนี้ตัวนี้เวลาที่มีสายเข้าเนี่ยนะครับ สามารถที่จะรับสายแล้วก็คุยได้เลยเนี่ยคุยกับโทรศัพท์อย่างนี้ได้เลยเนี่ยแบบฮัลโหลว่าไงเพื่อน มันจะมีลำโพงอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะคุยได้เลย อันนี้เป็นข้อดีข้อหนึ่งในกรณีที่ โทรศัพท์ของคุณอยู่ในกุงเกงนะครับ แล้วก็ไม่สามารถที่จะเอาออกมาได้สะดวกเราตรงนี้รับคุยกันนิดๆหน่อยๆเอ้ยเจอกันที่รถอะไรเงี้ยก็นิดๆหน่อยๆได้เลยนะครับ ค่อนข้างสะดวกสบายนะครับ ในส่วนของตัว อื่นๆนะครับ คือโหมดมันเยอะจริงๆนะครับ อย่างที่ผมบอกนะ ตัวนี้นะครับเพื่อนๆ เป็นคำสั่งเป็นกล้องได้ด้วยนะครับ สั่งให้ถ่ายรูปนะครับ ดูรูปได้นะครับ ตรงนี้นะเป็นไฟฉายได้ด้วยนะครับ แล้วก็กดเพื่อที่จะค้นหา ตัวเขาเองก็ได้เหมือนกันนะครับ ค้นหาโทรศัพท์ ค้นหาเจ้าตัวนาฬิกามันก็จะดังนะครับ ตัวนี้นะ โอเคครับ ในส่วนของตัว โปรแกรมค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ โอเคฮะ เล่าไปซะเพลินเลยนะครับ ทีนี้โอเคเรามาต่อกันนิดนึงนะ ในส่วนของหน้าจอหลักนะครับ ถ้าเราปัดไปทางซ้ายนะครับ ตัวนี้มันก็จะเป็นควิกนะครับ ตัวเหมือนกับที่เราเซตไว้นะครับ ก็คือมีวัดก้าวมีเล่นเพลงได้นะครับ แล้วก็ดูเปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่นะครับนะเราผัดไปทางขวาก็เหมือนกันนะครับ อัตราการเต้นของหัวใจการนอนหลับนะครับ แล้วก็จะมีพวกนะครับ แจ้งเตือนพวกการนับก้าวด้วยนะครับนะแบบนี้นะครับเนี่ยครับ ถ้าปัดมาอีกนะครับ ก็จะเป็นตัวที่เราตั้งไว้นะครับ ว่าถ้าเกิดเราต้องการอะไรที่มันเข้าแบบ shortcut นะครับ เราก็สามารถที่จะตั้งไว้ตรงนี้ได้นะครับมันก็จะวนไปนะครับ ในส่วนการแจ้งเตือนก็สไลด์ลงมาครับเพื่อนๆนะแล้วเพื่อนๆก็ดูการแจ้งเตือนได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้รองรับภาษาไทยเต็มรูปแบบนะครับ แล้วก็ภาษาไทยที่เตือนมาเนี่ยเราสามารถที่จะอ่านได้ค่อนข้างเต็มเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูสักอันหนึ่งอะสมมุติเป็นไลน์ตัวนี้นะครับ ที่เขาแจ้งเตือนมาเนี่ยครับ เนี่ยฮะ เห็นไหมครับภาษาไทยเนี่ยโอ้โหได้เยอะแล้วก็สามารถที่จะสไลด์ดูได้บางรุ่นเนี่ยเตือนแค่แบบ 4-5 คำแล้วก็เป็นจุดๆๆซึ่งต้องไปเปิดดูแต่ตัวเนี้ยข้อดีข้อหนึ่งเลยคือมันสามารถที่จะอ่านภาษาไทยได้ค่อนข้างที่จะยาวมากแล้วก็ค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับเนี่ยฮะ ในส่วนของการแจ้งเตือนต่างๆนะครับเนี่ยฮะ คือผมจะบอกงี้ก่อนคือในส่วนของการแจ้งเตือนเนี่ยเพื่อนๆไปตั้งไว้ก่อนว่าจะให้แจ้งเตือนโปรแกรมไหนบ้างนะครับแล้วก็ในส่วนของการแจ้งเตือนเนี่ย ผมว่ามันค่อนข้างที่จะเร็วนะครับดีมากๆเลยนะครับในส่วนของตัว ข้อความอย่างที่บอกนะฮะก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับในส่วนนี้ผมชอบมากคือข้อความมันอ่านได้ค่อนข้างเยอะ นะอย่างสมมุติเช็คเมลมีเมลมาหรือว่ามีใครส่งข้อความเยอะๆมาเนี่ยเราสามารถที่จะนะครับอ่านได้แบบยาวๆสบายๆเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของการใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับมีอะไรอีกบ้างเหรอโอเคในส่วนของการใช้กลางวันนะครับก็จอตัวนี้ค่อนข้างสู้แสงได้ดีนะครับ นะถึงจะเป็น OLED นะครับแล้วก็ เวลากลางวันเนี่ยผมเอาไปใช้นะไม่ติดขัดเรื่องปัญหามองไม่เห็นนะไปใช้กลางแจ้งนะตัวนี้ใช้งานดีมากๆนะครับ แล้วก็จอเนี่ยเป็นแบบ OLED ที่สวยค่อนข้างมากนะครับ นะฮะตัวนี้นะแล้วก็ในส่วนของการใช้งานประจำวันในส่วนของแบตเตอรี่นะอ่ะทีนี้มาพูดถึงแบตเตอรี่กันหน่อยในส่วนแบตเตอรี่เนี่ยผมจะบอกว่า เพื่อนๆชาร์จไปแล้วลืมชาร์จไปเลยนะครับบางคนถ้าเกิดไม่ได้ตั้งเตือนเยอะๆนะเดือนหนึ่งชาร์จแค่2ครั้งแต่เอาอย่างนี้ฮะผมให้ข้อสังเกตอย่างนี้แล้วกันคือผมอ่ะใช้งานแบบจัดหนักมากแจ้งเตือนแบบเยอะมากนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะใช้โหมดต่างๆเนี่ยค่อนข้างครบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอัตราการนอนอัตราการเต้นของหัวใจหรือว่าจะโหมดกีฬาหรือว่าจะเป็นการแจ้งเตือนต่างๆในแอปพลิเคชันต่างๆนะผมจัดไว้แบบจัดเต็มครับเนี่ยฮะ ผมค่อนข้างที่จะดูเยอะแล้วก็เวลาที่ใช้โทรศัพท์บางครั้งผมก็ใช้ตัวนี้โทรด้วยนะครับเอาผมใช้หนักสุดนะคืออาทิตย์หนึ่งชาร์จครั้งหนึ่ง เอางี้แล้วกัน วันหนึ่งจะลดไปประมาณสัก 10% นะครับ นะอย่างนี้ดีกว่านะครับคือผมชอบมากตัวนี้นะครับคือเรื่องแบตเตอรี่เนี่ยผมค่อนข้างที่จะ ให้ตัวนี้สอบผ่านแบบฉลุยเลยนะครับค่อนข้างดีมากๆนะครับ และก็เซ็นเซอร์ที่ให้มาเนี่ยค่อนข้างครบนะครับไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์หัวใจแบบ optical นะครับหรือว่าเซ็นเซอร์นะครับตรวจจับการเคลื่อนไหวต่างๆนะครับให้มาค่อนข้างครบมากๆนะครับครบกว่าโทรศัพท์ที่แพงกว่านี้นะฮะตัวนี้ให้มาครบจริงๆนะครับ นะผมบอกเลยนะเซ็นเซอร์มาตรวัดความดันอากาศก็มีนะครับ แล้วก็ตัวนี้สามารถที่ตั้งเป็น ambient light ได้นะครับก็คือเหมือนกับไม่ต้องจอมืดนะครับเป็นจอเสมือนได้นะครับแต่ผมไม่ได้ตั้งผมค่อนข้างที่จะ ใช้แบบจอผมชอบจอสีดำมันสวยดีนะครับนะเวลาที่แบบอ่ะเราไม่ได้เนี่ยจออย่างเงี้ยดูแบบเฮ้ยโอ้โหดูสวยอะดูดุดีผมชอบอย่างนี้มากกว่าอ่ะแล้วแต่ชอบนะครับแต่ผมชอบแบบนี้มากกว่าเวลาที่เราจะดูการแจ้งเตือนเราค่อยหักข้อมือขึ้นมาแล้วมันก็จะโชว์นะครับผมว่าแบบนี้นะครับโอเคกว่า นะแต่อันนี้แล้วแต่คนชอบนะบางคนก็ชอบที่จอให้ติดตลอดอะไรเงี้ยแล้วแต่ชอบนะครับโอเคฮะทีนี้มาดูข้อที่ควรรู้กันนิดนึงดีกว่านะครับ อ่ะก่อนไปถึงข้อควรรู้ผมบอกก่อนว่า ตัวนี้เหมาะกับใครนะครับนะแล้วก็ใช้งานได้ในระดับไหนนะครับโอเคตัวนี้เหมาะกับ คนที่เริ่มต้นใช้นาฬิกาแล้วก็ต้องการที่จะออกกำลังกายแล้วก็ขี้เกียจชาร์จแบต นะตัวนี้แบตอึดมากแล้วก็รูปทรงค่อนข้างสวยถ้าเป็นสมาร์ทวอทช์ตัวแรกผมว่าเหมาะสมนะครับ ค่อยไปอัพใหม่นะครับพวก Garmin หรือพวกอะไรลองก่อนว่าเราถูกใจแล้วเราชอบแบบนี้หรือเปล่านะครับผมว่าลองตัวนี้ก่อนค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับนะแล้วก็แบตมันค่อนข้างอึดนะครับแล้วก็อยู่ได้นานแล้วก็ ในตลาดจอ OLED ราคานี้หาไม่ได้นะผมว่านะตัวนี้นะครับเป็นจอ OLED แล้วก็ค่อนข้างที่จะถูกมากๆแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับผมว่าโอเคเลยแล้วก็ในส่วนของการแจ้งเตือนนะครับดีมากๆนะครับเร็วมากนะครับทีนี้ข้อควรรู้ที่ผมคือจะบอกก็คือ1คือนะครับ เพื่อนๆที่จะซื้อเครื่องนี้ไปต้องรู้เลยนะครับว่าตัวนี้นะครับเพื่อนๆมันใช้กับ Android 6.0 ขึ้นไปนะต้องบอกก่อนใครที่เป็น Android ต่ำกว่านั้นไม่ต้องซื้อนะใช้ไม่ได้นะครับแล้วก็ iOS นะผมแนะนำนะครับตัวนี้ถ้าเพื่อนๆจะใช้นะครับ iOS 10 ขึ้นไปนะครับถ้าต่ำกว่านั้นใช้ไม่ได้นะบอกก่อนนะครับจะได้ไม่เสียเวลาไปหาซื้อกันมาแล้วใช้ไม่ได้นะครับนะโอเคฮะก็ สำหรับเจ้าตัวนี้ผมก็น่าจะประมาณนี้ครับนะในส่วนของการใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับชอบมากๆนะครับ นะผมว่ามันเหมาะนะครับแล้วก็แบตเตอรี่มันค่อนข้างอึดนะผมชอบตรงนี้นะครับแล้วก็สู้แสงได้ดีนะครับ นะก็อยากให้ไปลองหามาใช้ครับถ้าเป็นสมาร์ทวอทช์เรือนแรกนะครับเพื่อนๆลองดูนะตัวนี้นะครับ ค่อนข้างจะดีมากๆนะครับตัว Xiaomi นะครับ Watch S1 Active นะครับตัวนี้นะดีมากๆนะครับ ต้องบอกเลยว่าตั้งแต่ใช้สมาร์ทวอทช์มานะ เป็นจอ OLED นะตัวนี้แบตมันอึดสุดถ้าใครขี้เกียจชาร์จแบตนะผมว่าตัวนี้จบเลย ฟังก์ชันค่อนข้างครบแต่มันไม่ใช่เป็น Android Wear นะมันเป็นระบบปฏิบัติการของเขาเองแต่ว่าผมว่าถือว่าโอเคแล้วในการ sync แอปต่างๆผมพอละจริงๆผมแค่ต้องการที่จะบางทีอยู่คือหลักๆอ่ะโทรศัพท์อยู่ในกระเป๋าผมขี้เกียจจะต้องเฮ้ยบางทีไลน์มาดูตรงนี้ยังไม่ใช่ประเด็นผมก็ยังไม่ได้ไปเปิดในเครื่องอ่านนะครับก็คือรู้หมดว่าใครจะส่งข้อความมาใครจะไลน์มาเราไม่ต้องหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาครับแค่ นะครับหันหน้าจอมาปุ๊บ มันก็แจ้งเตือนเลยครับ หรือมาเช็คย้อนหลังแบบนี้ก็ได้นะครับ นี่ฮะไม่ต้องหยิบโทรศัพท์ขึ้นมานะครับ ตรงเนี้ยหลักๆเลยนะครับ ที่ผมซื้อมาคือต้องการให้มันแจ้งเตือนนิดๆหน่อยๆอยากรู้นะครับ โดยที่ไม่ต้องหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา แล้วก็อย่างที่2ก็คือที่ผมต้องการใช้มันจริงๆ ก็คือแบตเตอรี่มันค่อนข้างอึดนะครับ แล้วก็คือผมเบื่อสมาร์ทวอทช์ทั่วไปคือแบบมันต้องมานั่งชาร์จแบตกันทุกวันน่ะ นะครับ คือก็เลยแบบโอ้โหอะไรวะชาร์จแบตกันทุกวันเลยไม่ไหวนะครับ อันนี้อาทิตย์หนึ่งชาร์จทีแล้วก็นี่ครับ ข้อความภาษาไทยแบบจัดเต็มนะครับ ได้เลยแต่อันนี้ไม่น่าจะใช่ภาษาไทยมั้ง นะครับ ไม่เป็นไร คืออันนี้จะให้ดูว่ามันค่อนข้างที่จะข้อความอ่านได้ค่อนข้างเยอะมากนะครับ นะฮะแล้วก็ค่อนข้างดีเลยนะครับ เนี่ยครับภาษาไทยฟูลนะครับ ค่อนข้างดีนะครับรองรับภาษาไทยเต็มรูปแบบครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่นะครับ ผมต้องการนะครับ เพราะเรือนที่แล้วผมซื้อมาภาษาไทยมัน สระมันยังไม่ครบนะครับ ตัวนี้ก็คือค่อนข้างโอเคนะครับ แล้วก็อะไรอีก น่าจะครบละ โอเคครับเพื่อนๆก็มารีวิวแล้วก็แจ้งให้เพื่อนๆทราบนิดนึงว่าเอ้ยของถูกและดีก็มีนะครับ แบบนี้นะ แล้วก็หลังจากที่มันอัปเดตตัวเฟิร์มแวร์ตัวใหม่แล้วเนี่ยนะครับ อาการค้างอาการหน่วงไม่มีอีกเลยครับ ต้องบอกก่อนว่าใครที่ซื้อมาแล้วใช้แรกๆนะครับ มีอาการหน่วงหรือว่ามีอาการบางทีบางค้างนะครับ ผมแนะนำ ทุกอุปกรณ์ IT นะครับ IoT ก็แล้วแต่นะครับ ถ้าซื้อมาใหม่รอให้มันอัปเดตนิดนึงนะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ย มันต้องการการเรียนรู้จากผู้บริโภคนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมแนะนำเลยนะครับเพื่อนๆ โอเคครับสำหรับการรีวิวนาฬิกานะครับ S1 Active วันนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Gunshots clear the block, the fun stops. Snitches was calling cops, people.